A TEE Official สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้เฮามาถ่ายอ่า cover เพลงถ่าย เอ็ม วี cover เพลงบ่แม่นของปลอมเนาะของอ่าหนุ่มสมบัติกับของน้องนัชนกเนาะนี่ไผฮู้บ่ว่าถ่ายอยู่ไส <laughs> ถ่ายอยู่ในมซเนาะมหาวิทยาลัยแห่งชาตินะ พี เอ็ม พี ซี เนาะชื่อเพิ่นก็เป็นตาขี้เดียดฮ้องยากยาก อันนั้นน้องนัทน้องนัทชนกเนาะไอ้ยบ่แม่นน้องนัทชนก น้องนัทชนกแม่น original แม่นต้นฉบับเนาะอันนี้น้องวิภาเนาะเดี๋ยวจะน้อยสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้สิพาทัวร์มซก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นคณะเศรษฐศาสตร์เป็นคณะที่ว่าอาติเฮียน ตอนสมัยอ่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้าเนาะสี่ปีอ่าสี่ปีจบเนาะหลังจากจบแล้วมันบ่ได้เข้ามาคณะเลยบ่ได้เข้ามามซเลยเพราะว่าจบแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกนะแต่ว่ามื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงมีโอกาสได้มาก็เลยสิพาทัวร์พาทัวร์เลาะเนาะเลาะคณะเศรษฐศาสตร์แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะอ่ากะมิดๆเพราะว่าเป็นมื้อพักนั่นเองเนาะและอยู่มซเฮาต้นไม้หลายหลายทุกคนแถมยังแบบยุงหลายอีกมันกัดคอตีแดงหมดต้นไม้หลายแล้วก็ยุงหลายเนาะอันนั้นจะเป็นตึกอธิการบดีเนาะสิพาย่างเลาะหน่อยนึงเนาะเพราะว่าคิดฮอดคณะเก่าคิดฮอดอันสถานที่เคยเรียนเนาะอันนี้จะเป็นหอสมุดของคณะเศรษฐศาสตร์เนาะมาเบิ่งคะแนนเบิ่งอีหยังก็จะเบิ่งอยู่นี่ได้ตอนสมัยเรียนเนาะเนาะด้านนั้นจะเป็นอ่าสถาบันญี่ปุ่นเนาะนี่เนาะอันนี้จะเป็นคณะเศรษฐศาสตร์จะเป็นอ่าไฮไลท์เนาะ <laughs> จุดถ่ายรูปตอนที่ว่ารับใบประกาศแล้วแต่ว่าตอนเรียนจบผู้ใดก็มักมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะก็ถือว่าหลายปีพอสมควรเนาะบ่ได้มาเยี่ยมยามเนาะอันนี้ก็จะเป็นรถตู้ประจำคณะเนาะนี่เนาะกว้างใหญ่บ่มีคนอยู่เนาะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ <laughs> คันอยู่ก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นจักหน่อยเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาเลาะซำนี้ก่อนเนาะอ่านี่นี่มามุมนี้มุมนี้ มุมนี้จะเป็นแบบอ่าผู้ใดมามาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์นี่ต้องได้มานั่งอยู่มุมนี้เนาะเพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมกินต้มมีของอาตีเนาะอ่าแต่กี้จะมีตู้เป๊ปซี่อยู่นี่เด้อนี่ตู้เป๊ปซี่เพิ่นจะขายอยู่นี่เนาะเพิ่นจะขายเครื่องอยู่ในนี่เนาะผู้ใดมาอันเรียนเวลาพักเที่ยงก็จะแม่นมานั่งกินอ่าข้าวอยู่นี่หรือว่ามานั่งซุ่มหรือว่ามานั่งโอ้ลมมานั่งเว้าขวัญกัน <laughs> มานั่งเว้าขวัญกันอยู่นี่เนาะเออนี่ก็จะเป็นบอนท่ารถแบบอ่า ບ່ອນຖ້າບ່ອນຖ້າລົດທີ່ແບບວ່າ ອັນຕະກີ້ມັນຈະມີລົດອັນລົດລົດໄປ food court ເນາະເພາະວ່າ food ອ່າ food court ຈະຢູ່ລຸ່ມເນາະຈະມີລົດໄຟຟ້າປະຈຳໂຮງຮຽນແລ່ນແລ່ນໄປແລ່ນມາເນາະແລ່ນຂຶ້ນແລ່ນລົງເນາະອັນນີ້ກໍເປັນ ອັນນັ້ນຈະເປັນຄະນະສຶກສາສາດເນາະໃຫຍ່ໃຫຍ່ກວ້າງໃຫຍ່ເນີ່ຍມຸມນັ້ນກໍຈະເປັນອ່າກຳລັງຖ່າຍຢູ່ເນາະຝາກກັນນະເດີ້ເນາະທຸกคน คิดว่าจะปล่อยไวๆนี่เลย ถ่ายแล้วตัดต่อแล้วก็สิปล่อยเลยเนาะเป็นอ่า cover เพลงบ่แม่นของปลอมเนาะระหว่าง อ่าหนุ่มป่า พี เอ็ม พี ซี กับน้องวิภาเนาะที่แบบเจ้าของผลงานเพลงสาวร้อยเอ็ดที่แบบปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เขามาถ่ายเป็น cover อันที่เอาเบื้องหลังมาฝากเด้อบ่ว่าเพิ่นถ่ายฮอดใส่แล้ว เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เนาะเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อน ว่าเพิ่นรู้จักจังไดแน่เนาะสิสัมภาษณ์ตากล้องก่อน Hello สบายดีเนาะจากค่ายใดเนาะนี่
ตุ่มน้อยสตูดิโอ
ตูบน้อยสตูดิโอเนาะแนะนำตัวเด้อ
อ่า เมฆตุ่มน้อยเด้อรับขายเพลง
เมฆตูบน้อยเนาะผู้ใดสนใจจ้างงานติดต่อได้เนาะเพราะว่าเขาจะถ่ายกันตลอด
งานละ งานละสิบพันกีบ
งานละสิบพันกีบ
จ้างถึกได้สิบพันกีบถ่ายพร้อมตัดต่อพร้อม
เออสิบพันกีบหรือว่าเมาหนึ่ง
อืม คันว่าล้มถึกใจกะห้าพันก็ได้
โอ
ห้าพัน้กีบ
ถือว่าราคากันเองเนาะถึงว่าเศรษฐกิจแบบนี้น้ำมันขึ้น
ราคาโควิด
อ่าน้ำมันขึ้นแล้วก็อันเงินบาทขึ้นเนาะแต่ว่าเพิ่นเอาแค่สิบพันกีบ
เออ
เฉพาะเฉพาะหน้าไม้ <laughs> สิบพันกีบ หลังไม้ละหลังไม้ละห้าพันกีบ <laughs> นะโอเค bye bye เนาะอันนี้จะเป็นนักฮ้องยิงของเขาเนาะ Hello สบายดีเนาะกินข้าวเช้าแล้วบ่เป็นอย่างคือไม่ได้กิน ตื่นสวย
สิ้นแล้ว สิ้นแล้ว
<laughs> สิแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินข้าวเช้าเพราะเพิ่นจะรักษาหุ่นเนาะ
หักษาหุ่น
อืม ถ่ายแล้วล่ะบ่นี่
แล้วแล้วอย่างผู้ชาย
ยังนักฮ้องชายเนาะรู้สึกจังใดแน่มื้อนี้เป็นผลงานเพลงเออมันเป็นผลงานเพลงที่สองเนาะ
รู้สึกว่าตัวเองตื่นสวยสวยมื้อนี้
รู้สึกตื่นสวยเนาะแถมไม่ได้กินข้าวอีกเนาะผลงานเพลงสาวร้อยเอ็ดก็ฝากหน่อยเด้อเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเพลง cover เนาะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามผลงานพวกเราเด้อเนาะ bye bye วันนี้มันจะมาสัมภาษณ์นักฮ้องชายเนาะเมื่อกี้นี้เพิ่นไปขี้เนาะเมื่อกี้นี้เพิ่นไปขี้ <laughs> เพิ่นแล่นเข้าป่าแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นกินส้มมะม่วงแต่เช้าเนาะอ่าทักทายสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาถ่าย เอ็ม วี เพลงเนาะเพลงที่สามแล้ว
เพลงเพลงหยังเพลงหยัง
เพลงบ่แม่นของปลอมเนาะ cover เพลงเพื่อน
บ่แม่นของปลอมเนาะถ่ายแล้วก็ตัดตอนแล้วสิปล่อยเลยเนาะให้เวลามื้อนึง <laughs> ฝากผลงานเพลงเนี่ย
อ่า ฝากจังไดวะ
เอามีเพลงอย่างเนี้ยแล้วตอนนี้ ขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่สาวร้อยเอ
ผลงานที่สามแล้ว
เพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่สามเนาะ cover บ่แม่นของปลอมก็จะปล่อยไวๆนี่แหละเนาะ
เอ็ม วี นี่จะเป็นปีนก็คูณมาไทย
อืม เอ็ม วี นี่เพิ่นสิปิ่นต้นคูณมาถ่ายเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศตอนที่ว่าพวกเราเฮ็ดเวียกกันเนาะ
นะ อ่าย่าลิ้นดอกไม้มาลด
อันบ่ต้องเฮ็ดกลิกกะล็อกคือเก่าอ่า
อันนี้โบเฮดกะล่อนได้เพลงนี้
อืมเฮ็ดแบบเท่ๆเฮ็ดแบบเอ่อกะย่างมาแบบเท่ๆแล้วก็ฮ้องแบบเท่ๆจบแบบเท่ๆคือแบบจบแบบเท่ๆหั้นนะแบบซ่าๆซึ้งๆกะย่างมาแล้วก็ฮ้องลิ้นกองลิ้นอืม
เบิ่งสมบัติเจ็ดเก้าเป็นตัวอย่าง มันออกไก่แล้วมันหน้ามืด
มันเห็นมันเห็นตึกบ่เลย
เห็นไหม
เห็นแต่เห็นแต่มันเบลอไว้แต่บ่เป็นหยังดอกต้นไม้หลายอยู่
มามาอันถอยมาพี่มันหน้าจากมืดโพด
เอาออกออกมาพี่มันจะแจ้ง
เอออยู่ประมาณแถวๆนี้ก็ได้โอเคเอาเปิดเพลงเลย
เนาะเสื้อเพิ่นก็ลักเสื้อพ่อมาพ่อออกมาได้เสื้อในบ้าน มักตัวนี้แฮงว่าซั่น
ห้องอยู่นี่ตอนหนึ่งเราเอาอยู่นอกอีกตอนหนึ่งเรา
เลือดเหรอ
ไปเลย
ตัดต่อใส่กัน ไปไปท่อนผู้ชายเลยป่ะ
ฮอนผู้ชายเลยเหรอ
เฮ้เฮ้เราลิ้นกล้องก็ได้เอาตอนบ่ห้อง
ถ้าไปรถลิ้นลิ้นลิ้นไปรถเพราะว่าเอาหลายมุมเด้ย่าง
เออย่างมาแต่บุญบ่
ย่างมาแต่พูดเลย
เอาไปประกอบเอาผู้อยู่นอก
เพราะว่าเฮ็ดอันมันตัดกลับไปกลับมาแวบไปแวบมาเด้
เพราะว่าตอนนี้แต่ห้องน่าจะโอเคนะ
อืม
เลยเด้อ
โอ้น้องคนนี้อ้ายคนนี้ขอโทษหลาย
หนึ่งสองสามไปโอ้ไปก้าวหลังมืดเนาะคักคักคักเลยเลยงามงามงาม
พอคนไข้ใช่ปะ
เอาเลย
เริ่มใหม่เลยบ่
แถวๆเริ่มต้นก็ได้นะ มันหักกันไปน้อยเดียว
เอาไม่เลย
เออไม่เลยไป
โอเคเนาะทุกคนแล้วตอนนี้ก็ พี เอ็ม พี ซี เพิ่นก็กำลังอันอ่าถ่ายอยู่เนาะอันนี้น้องวิภาเนาะนักฮ้องดังคนต่อไป <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเด้อแต่ว่าบ่ฝากใจเด้อเพิ่นว่า <laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะที่ก็เอาเบื้องหลังมาฝากทุกคนเนาะจังใดก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้พวกเขาเนี่ยเนาะกับทีมงานน้อยๆเนาะทีมงานทีมงานน้อยๆแต่ว่าตั้งใจเฮ็ดแบบเต็มที่ขนาดว่าอ่าจังใดก็ฝากทุกคน support ฝากทุกคนอ่าติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อน อย่าลืมว่าเฮาสิเฮ็ดผลงานเพลงอย่างอีกออกมาก็อย่าลืมเนาะหรือว่าเฮ็ดคลิปอย่างออกมาก็อย่าลืม ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่บ๊ายบายสวัสดีเย้สายตาเฮ็ดซื่อๆเฮ็ดหน้าซื่อๆแม่
ขอโทษหลายแม่นผู้หญิงและผู้ชายเบิ่งกันแน่ๆแค่แหงไปทางไกลเจ้ามีแฟนแล้วไปที่ห้องหัวใจยังบ่มีคนจับจองทางที่ดีคงต้องลองคนฟังมาได้บ่มีเงินบ่มีทองไอ้คนนี้คงต้องยอม
หัวใจดวงนี้
บ่ยอมถอยฮักเจ้าอีหลีน้องดำผู้สำน้อยอยากเป็นคนในฝันบ่อยากเป็นคนคอยจะไปอยู่
สวรรค์
หรือว่าอยู่บนดอยแต่มันติดที่อายมันบ่แม่นคนนี้ให้เจ้าเป็นแฟนก็ต้องมีมันนี่ถึงจนสำใดตัวไอ้ก็แสนดีคิดไว้ถึงใดก็ต้องเป็นคนนี้ไอ้คนนี้ขอสัญญาต่อจากนี้ให้รู้ว่าน้องคนนี้เป็นพันยาทั้งชีวิตให้น้องนาเป็นคนทั่วไปที่เดินตามถนนคนตั้งกันหลายแต่บ่ได้สนบ่มีคำบอกใจบ่มีค่าขนม